สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์ทำเอสเปรสโซ่แบบพกพา ก็คือ ของผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Staresso นะครับ ก็เป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ คือผมเป็นคนที่ชอบไปปีนเขา เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นไปบนภูเขาแล้ว แล้วก็ตอนเช้าๆอยากกินกาแฟอร่อยๆ เราก็จะมีอุปกรณ์อย่างนี้แหละ แบบใส่กระเป๋าเป้ แล้วก็ตื่นมาแล้วเราก็ใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ แต่เราก็จะต้องใช้น้ำร้อน แล้วก็ต้องใช้ผงกาแฟก็เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาให้ดูก่อนว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนี่ยครับ หน้าตามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คือส่วนล่างส่วนฐานเนี่ยเป็นแก้วนะครับ เป็นที่ใส่เอสเปรสโซ่ แล้วก็ตรงนี้มันเปิดออกมาได้นะครับ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ตรงนี้มันก็จะเป็นที่สำหรับใส่ผงกาแฟ จะเห็นไหมว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้มันถอดออกมาได้เนี่ย ตึงตึงก็คือจะเห็นว่า ตรงนี้เราจะเป็นที่ใส่กาแฟผงกาแฟนะครับ แล้วก็ พอเราใส่ผงกาแฟเสร็จแล้ว ข้างบนนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เราจะไว้ ใส่น้ำร้อน มันก็จะมีขีดให้เราเห็นนะครับว่า น้ำร้อนประมาณไหนที่เราต้องการนะครับ แล้วพอเราใส่ผงเรียบร้อย เราใส่น้ำร้อนลงไป และเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าการทำเอสเปรสโซ่ด้วยอุปกรณ์แบบนี้มันง่ายมาก แล้วก็ออกมาได้ดูดีเหมือนที่ใช้เครื่องที่เป็นแบบ professional แบบมืออาชีพแบบโดยใช้ไฟฟ้าด้วย ก็โอเคเริ่มกันเลยดีกว่า ผมก็จะใช้ นี่นะครับ ผงกาแฟที่ผมซื้อมา แต่ก่อนอื่นผมขอยอมรับก่อนเลยว่า ผมซื้อมาจาก ซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ว่า มันมันมันกลายมันมันมันบดมาเรียบร้อยแล้ว แต่มันเป็นการบดที่ไม่ใช่ละเอียดมาก จริงๆแล้วการทำเอสเปรสโซ่มันจะต้องใช้ผงกาแฟที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่าแต่ตอนนี้ผมก็ให้ดูว่าอ่าและอันนี้ด้วยนะครับ อุปกรณ์นี้มันมากับตอนเราซื้อมามันมาพร้อมกับไอไอตัวนี้ครับถ้วยตวง แล้วจะทำให้ดูว่า นี่นะครับ เราก็จะใส่กาแฟเข้าไปก่อน ก็ปกติก็จะใส่ตามที่เราต้องการนั่นแหละ แต่เขาจริงแล้วหนึ่งถ้วยตวง มันก็จะเป็นอะไรที่เขาออกแบบมาให้เราใส่โดยโดยดีละ แต่ว่าผมมาเป็นคนที่ชอบทานกาแฟเข้มข้น ผมก็อาจจะใส่เพิ่มขึ้นหน่อย นะครับ แล้วก็ จะบอกว่าสิ่งที่เขาออกแบบมาให้เนี่ยมันดีมาก พอเราตวงเนี่ยใส่กาแฟลงไปแล้วนะครับ เห็นไหมใส่กาแฟลงไปแล้ว เราใช้ตรงก้นมันเนี่ยเป็นตัวกดได้เลย กดแล้วก็หมุนนิดหน่อยให้มันมากอ่าแต่พอเราทำแล้ว มองจะไม่ค่อยเห็นนะ แต่ผมจะขอใส่เพิ่มอีกหน่อยละกัน เพราะผมเป็นคนชอบกาแฟที่เข้มข้นหน่อย อ่า โอเค ตามนี้ละกัน จะเห็นหรือเปล่านะ เราก็จะกดลงไป กดโอเค เรียบร้อย นี่นะครับ เห็นไหม พอกดลงมาขั้นนี้อ่ะโอเค แล้วก็พอกดแล้วเราก็จะมาใส่อันนี้ครับมันเป็นตัวฐาน ใส่ลงไป แล้ว อันนี้ครับเราก็จะเอามาสวม เหมือนยานอวกาศนาซาไหมเนี่ย อ่ะแล้วก็หมุนนะครับ หมุนหมุน หมุน ให้มันแน่นอ่ะพอแน่นแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เสร็จอ่าตอนนี้เราก็จะมาเตรียมน้ำร้อน พอเราปิดแน่นเสร็จนะครับเราก็จะมาวางลงใน อุปกรณ์ของมันตอนนี้เราจะมาเตรียม น้ำร้อนก่อนครับก็ ผมจะมีกาน้ำร้อน แล้วก็ จะขอต้ม น้ำร้อนหน่อย อ่าเราตั้งไว้ส่วนอ่าวันนี้ผมมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์พิเศษที่ผมซื้อมาตอนที่ผมใช้กับเครื่องเอ่อ Nespresso Machine นะครับ ก็จะเป็นเครื่องทำ นมร้อนแบบทั้งคาปูชิโน่หรือลาเต้ก็เป็นเครื่องที่ใส่และปั่นได้เลย จะมีเสียง อันนี้ก็จะเป็น นมสดนะครับผมชอบแบบว่า full fat ก็คือแบบว่า ไม่มีปริมาณไขมันปกตินะครับไม่ได้ลดลงเลยอ่าแล้วก็ผมจะใช้ช่วยตวง อันนี้คือแก้วกาแฟจริงๆแล้วมันเป็นแก้วสำหรับวิสกี้แต่ผมก็ยังหาแก้วสวยๆไม่ได้ก็ใช้นี่ก่อนละกันก็จะตวงว่าปริมาณนมที่เราต้องการเนี่ยเท่าไหร่นะครับ อ่าผมต้องการ กาแฟ แบบไม่เข้ม จะให้ดูยังไงดีนะ อ่ะเดี๋ยวเสร็จผมก็จะเทลงมาในเนี่ยครับ เครื่องทำเอสเปรสอ่ากาแฟเอ้ยไม่ใช่เครื่องทำนม นะครับเดี๋ยวขอหยิบให้ดู นี่นะครับเครื่องทำนม แล้วก็ผมจะกดอันนี้ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นเครื่องทำปั่นอัตโนมัติ คาปูชิโน่แล้วก็มันจะหยุดเองอัตโนมัติเหมือนกันพอมันได้ความร้อนที่ตั้งไว้เหมาะสมแล้วจากที่เครื่องเราตอนที่เราซื้อมา ก็มันก็จะได้ฟองนมที่ได้มาตรฐานทุกครั้งที่เราทำนะครับ จับจำนวนนมที่เราต้องการ อ่ะเห็นไหมครับ มันตีเป็นฟองสวยงาม ก็ราคาไม่ค่อยแพงนะครับ สามารถหาซื้อได้ แต่ของผมเองก็ซื้อมาจากทางร้าน Nespresso ที่ผมตอนแรกซื้อเครื่องมาใช้ อ่า เดี๋ยวพอมันหยุดมันก็จะหยุดอัตโนมัติของมันเอง เห็นไหมครับ ครีมสวยงามเลย เดี๋ยวผมมาให้โชว์ให้ดูทีหลัง ตอนนี้เรามาดู ขั้นตอนต่อไปก่อนดีกว่าว่า โอเค พอเรานี้ได้แล้ว อ่าน้ำร้อน ตอนนี้เรามาเติมน้ำร้อนกัน เราก็จะหมุนฝาข้างบนนะครับ เปิดขึ้นมา ข้างในมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ มันจะเป็นหลอดนะครับ หลอดสำหรับ แล้วก็ ที่หลอดนี้มันจะเป็นตัวที่ทำความดัน ในการทำเอสเปรสโซ่ แล้วก็ก็จะหมุนตัวนี้ขึ้นมาเป็นตัวปั๊มนะครับ เดี๋ยวจะเติมน้ำร้อนก่อน เราจะเติมน้ำร้อนลงไป ข้างบนนี้ ให้ได้สัก ถึงเส้นที่เขามีให้เรา แล้วหลังจากนั้นเราก็จะปิดฝา ลงไป ผมจะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันจะมีรูข้างล่างที่จะทำให้น้ำมันไหลเข้าไปใน ในตัว ของ ที่เราใส่ไอ้ไอ้ผงเอสเปรสโซ่นะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะมา เทนมก่อน อ่ะอันนี้คือ นี่นะครับ ก็จะเป็นอ๋อบัง โทษเท นี่นะครับเราก็จะมาเทนมที่เมื่อกี้เราเตรียมไว้ เห็นไหมครับร้อนเลยแล้วก็ ขอหยิบช้อนหน่อย ก็จะเป็นอ่านี่แล้วก็จะเป็น ฟองนมสวยๆเห็นไหม เห็นไหมครับติ้ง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 เดี๋ยวนุ่ม อ่าตักเข้าไป เราก็จะได้ ฟองนมคาปูชิโน่ก่อน อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเริ่มทำกันแล้วนะครับ ดูซิว่าเครื่องทำเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่มันจะเป็น แบบไหนอ่ะเราก็จะเริ่มนี่นะครับเราจะปั๊มโดยการกด ผมทำให้เห็นสักสาม สี่ ห้าครั้งเพื่อเอาความดันอัดเข้าไป เสร็จพอถึงจุดมันจะรู้สึกว่าปั๊มยากขึ้นนิดนึงใช้แรงมากขึ้นแต่มันจะมาแล้วครับ เห็นไหม อ่ะให้ดูใกล้ขึ้น เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นเหมือน มันจะได้ น้ำเอสเปรสโซ่ที่เหมือนกับเราใช้กับเครื่องทำเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแรงดัน ที่เขาออกแบบมาให้มันเท่ากับเครื่องที่เครื่องทำเอสเปรสโซ่ที่ใช้ไฟฟ้านะครับอ่าพอเห็นไหมครับ มันเริ่มกดง่ายขึ้นละ ตอนนี้มันทำมาจนถึงจุดที่มันกดง่ายขึ้นละ ก็แสดงว่าอ่าได้ที่ละน้ำมันหมดละ เห็นไหมครับ มันเหมือนเอสเปรสโซ่เลย มันจะมีฟองครีมเอสเปรสโซ่ที่สวยงาม หลังจากนั้นเราก็จะหมุนเปิดออกมา เพื่อที่จะ หยิบแก้ว นี้ของเรา ตาดาเห็นไหมครับ แล้วเราก็จะเทใส่ลงไป ให้ดู เราก็จะได้คาปูชิโน่แก้ว เหมาะสมเล็กๆ คนยุโรปจะทานจะดื่มเอสเปรสโซ่หรือลาเต้ในแก้วที่มีขนาดเล็กนะครับ แต่ วัฒนธรรมการดื่มกาแฟแก้วใหญ่ๆ ก็มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เพราะว่า เขารับวัฒนธรรมยุโรปไปแล้วก็ เขาชอบดื่มกาแฟเยอะ เขาก็จะใส่นมเยอะๆอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วคนยุโรปถ้ามาเที่ยวยุโรปนะครับ จะเห็นว่าคนที่นี่เขาจะดื่มกาแฟแก้วเล็กๆกัน อ่ะตอนนี้เราก็จะ เห็นแล้วว่าทำเอสเปรสโซ่ที่บ้านไม่ยากเลย เพียงแต่มีเครื่องเครื่องหรืออุปกรณ์ทำเอสเปรสโซ่ที่สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้ก็ตาม ตอนนี้เราก็จะไม่รู้สึกว่าขาดกาแฟแล้ว ถ้าเราไปปีนเขาไปเที่ยวที่ไหนก็แล้ว แต่ไม่มีไฟฟ้าแต่เราก็ยังสามารถทำเอสเปรสโซ่ได้ เห็นไหม อืม อืม ดีมาก ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ถ้าชอบก็แชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยเราหาซื้อเองได้ก็ search ดูทางอินเทอร์เน็ตได้เลย แล้วก็ สามารถนำมาทำเองที่บ้านได้ โดยไม่ต้องไปใช้เงินซื้อของแพงๆ เครื่องแพงๆกันนะครับ เพราะว่าผมว่าคุณภาพของมันดีมาก เพราะผมก็จะมีเครื่องทำ Nespresso อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว แล้วก็มีเครื่อง ทำเอสเปรสโซ่แบบ manual อยู่แล้ว แต่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางที่เราสามารถใช้ได้ แล้วก็พกพาไปไหนมาไหนได้ด้วย ก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืมนะครับ กด ไลค์กดชอบ แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้าผมมีอะไรมาโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งก็จะบอกกันอีกที แล้วก็ช่วยแนะนำให้คนอื่นด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ